Happy Valentine Day ค่ะ ทุกคนวันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ ใครอยู่ทีมโสดหรือว่าจะเป็นทีมคนมีคู่บ้างเรามาสัมภาษณ์คนใน Salmon Phone กันดีกว่าค่ะ ตามมามินอยู่ทีมคนโสดหรือว่าทีมคนมีแฟนคะ
ทีมคนมีแฟน
อุ้ยคือตรงนี้คือมีแฟนกันหมดเลยนะ แรงมาก
คนหน้าตาดี
อุ้ยปีนี้เราสวยขนาดนี้ เราอยู่ทีมคนโสดหรือว่าทีมคนมีแฟนคะ
เนี่ยยาง
อ่าแล้วไงต่อ
เนี่ย ยางเรา
อ่าแล้วไงต่อ
เนี่ยยางสอด
ปีนี้พี่เขาปั้นอยู่ทีมโสดหรือว่าทีมคนมีแฟนคะ
เห็นดอกกุหลาบไหม
ว้าว มีดอกกุหลาบอย่างนี้แสดงว่า
โสดค่ะซื้อให้ตัวเอง
หน้าสวยๆอย่างเราอย่างนี้ ปีนี้เราอยู่ทีมคนโสดหรือว่าคนมีแฟนเอ่ย
บอกเลยว่าสวยๆฮอตๆอย่างเราก็ต้องอยู่ที่ทีมอะไร
คน
คนโสดค่ะ
คนอุ๊ยแรงมาก แล้วคือแกจะบิวตั้งแต่แรกเพื่อ พี่ไอคะพี่ไออยู่ทีมคนโสดหรือว่าทีมคนมีแฟนเอ่ย
มีแฟนเป็นบางวันได้ไหม
อุ๊ยแรงมากอุ๊ยมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วค่ะ
ปีนี้พี่อูนิอยู่ทีมคนโสดหรือว่าคนมีแฟนเอ่ย
แน่นอนนะคะ หน้าสวยๆอย่างเราก็คือ
มีแฟน
คนโสดค่ะ
อยากถามลูกค้าว่าลูกค้าอยู่ทีมคนโสดหรือว่าคนมีแฟนเอ่ย
มีแฟนครับ
คนมีแฟนนะคะ ปีนี้พี่นอริอยู่ทีมคนโสดหรือว่าคนมีแฟนเอ่ย
โสดค่ะ
อุ้ยแรงมาก ลูกค้าอยู่ทีมคนโสดหรือทีมคนมีคู่เอ่ยวันนี้
ขอเป็นคนโสดแล้วกันค่ะ
ขออุ้ยขอเป็นคนโสด คนโสดลูกหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
ถูก แม่เลี้ยงเดี่ยวซุปเปอร์มัมเวอร์นะคะ